อัญมณีเก้าชนิดที่คนนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับนอกเหนือจากเพชร สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะ คลิปนี้ค่ะ อาจารย์นำความรู้ที่เกี่ยวกับหินและอัญมณีมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือ เก้า อัญมณีที่คนดังเนี่ยนะคะ นิยมมาทำเป็นหัวแหวนแทนเพชรค่ะ จะเป็นอัญมณีชนิดไหนคุณมีอยู่แล้วหรือไม่ไปชมกันค่ะ เก้า อัญมณีที่คนนิยมนำมาทำหัวแหวนแทนเพชร แน่นอนนะคะ เพชรยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะ ในการที่เวลาใครๆคิดอยากจะได้แหวนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ต้องอยากได้แหวนเพชร โดยเฉพาะเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วหนีไม่พ้นแน่นอนว่าจะต้องเป็นแหวนเพชรค่ะนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะคะ มีการทำแบบสำรวจมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวกับการทำเครื่องประดับอัญมณีเนี่ยนะคะ ดังๆทั่วโลกเนี่ย และก็เดี๋ยวนี้มีเทรนด์ค่ะว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเพชร มันยังมีอัญมณีอื่นๆอีกที่มีค่ามีราคาสูงนะคะ และก็มีความโดดเด่นไม่แพ้เพชรเลยทีเดียวค่ะนะคะ เรามาดูการจัดอันดับกันว่า เก้า อัญมณีที่คนดังนิยมนำมาทำเป็นหัวแหวนใส่ติดตัวเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ รูบี้หรือว่าทับทิมนะคะ รูบี้หรือว่าทับทิมเนี่ยนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งอัญมณีสีแดงนะคะ และก็ถือว่าเป็น บุตรแห่งสุริยเทพกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าสีแดงเนี่ยเขาเชื่อว่าได้มาจาก พระอาทิตย์เนี่ยนะคะ ส่งประกายลงมาทำปฏิกิริยากับผืนดินผืนโลกอะไรเหล่านี้นะคะ แล้วก็ทำให้อัญมณีที่ชื่อว่ารูบี้เนี่ยมีประกายเปล่งประกายสดใสมากทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะคะ มีความแข็งมากด้วยนะคะ ถ้าสเกลการวัดความแข็งเนี่ยนะคะ เอ่อ เพชรเนี่ยถือว่าเต็มสิบเลย แต่ รูบี้หรือว่าทับทิมก็ไม่แพ้กันนะคะ ได้ขนาดความแข็งถึงเก้าเลยทีเดียว ถือว่าในบรรดาเพชรพลอยที่เป็นสีนะคะ ทับทิมเนี่ยแข็งสุดทนทานสุดแล้วด้วยค่ะ และก็ยังได้รับความนิยมสูงมากนะคะ ทับทิมเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมในการที่จะจัดเป็นของที่จะให้รางวัลให้ของขวัญในวันครบรอบต่างๆเนี่ยนะคะ เอ่อ หลากหลายปีเลยทีเดียวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งที่คนนิยมกันมากก็คือทับทิมนี่แหละ ถือว่าเป็นราชินีแห่งความรักนะคะ ความซื่อสัตย์ ความคงทนถาวรในความสัมพันธ์รักกันเลยทีเดียว และก็ผู้หญิงจะเป็นใหญ่ ถ้าผู้หญิงคนนั้นใส่แหวนทับทิมค่ะ อันดับสองนะคะ คือมรกตค่ะนะคะ พลอยสีเขียว อัญมณีสีเขียวที่ได้ชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งคลีโอพัตรานะคะ ซึ่งคลีโอพัตราก็นำมาสวมใส่ประดับร่างกายนะคะ เอ่อ เชื่อว่าสีของมรกตนั้นนะเหมือนสีของดวงตาของคลีโอพัตราด้วยนะคะ และก็จะนำมาซึ่งความ เอ่อ พูดอะไรแล้วคนจะเชื่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยมรกตเนี่ยถือว่าเป็นอันดับสองของอัญมณีที่เหมาะที่จะนำมาทำเป็นหัวแหวนหรือเครื่องประดับอื่นๆ เพื่อเสริมคุณค่านะคะ แล้วก็ก็เชื่อว่าในสมัยโบราณเนี่ยใครที่สามารถสวมใส่ มรกตได้ก็คือคนชั้นสูงเท่านั้นด้วยค่ะ อันดับสามนะคะ ไพลินหรือว่า blue sapphire นะคะ จริงๆแล้ว sapphire เนี่ยมีหลายสีนะคะ มีหลายสีมากเลยทีเดียว สีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ ไม่มีสีก็ได้ด้วยนะคะ ไม่มีสีนี่แหละ เวลาเจียออกมาแล้วก็เหมือนเพชรนั่นเองนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอาจจะเป็น sapphire ก็ได้ด้วย แต่ถ้าพูดถึง blue sapphire นั่นก็คือไพลินนะคะ ไพลินสีน้ำเงินเนี่ยก็จะให้คุณค่าในความเขาเรียกว่าในความหยั่งรู้นะคะ ในการที่จะอยู่รอดปลอดภัย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นหินแห่งความโชคดี และความหนักแน่นในความรักนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนิยมนำมาทำเป็นหัวแหวนเพื่อสวมใส่กันนะคะ และก็ผู้ชายก็จะนิยมใส่แหวนไพลินเนี่ยนะคะ มากอีกด้วยค่ะอันดับสี่นะคะ Yellow Sapphire หรือว่าบุษราคัมนั่นเองนะคะ Yellow Sapphire หรือบุษราคัมเนี่ยในประเทศไทยก็มีเยอะนะคะ เอ่อ มีที่กาญจนบุรี ที่กาญจนบุรีเนี่ยเขาบอกว่ามี คุณค่าที่ดีด้วยเป็นพลอยสีเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็ถือว่าถ้าเคลียร์ใสไม่มีมลทินใดๆเนี่ยราคาสูงด้วยนะคะ และก็ที่เมืองไทยยังมีที่บางกระจะที่จันทบุรีอีกด้วย แต่ว่าอันนั้นมันจะติดอมเขียวอะนะคะนิดนึง แล้วก็จะมีบุษราคัมซีลอนอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเขาถือว่าบุษราคัมเนี่ยเป็นตัวแทนของความงาม ผิวพรรณงาม แล้วก็ความงดงามใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ มันจะส่องประกายออกมา ทีนี้สีเหลืองของบุษราคัมก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเหมือนพระอาทิตย์ยามสายฉาบไล้ ใบหน้าเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะ บุษราคัมก็เลยนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับเช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่ห้านะคะ รูเบลไลท์ รูเบลไลท์หรือว่า pink tourmaline นะคะ ซึ่งเป็นหินที่ออกจะเป็นสีเฉพาะตัวมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น ราชินีของยามรุ่งอรุณนะคะ รูเบลไลท์เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ว่าใครสวมใส่แล้วจะเสริมให้กระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลา จิตใจร่าเริงเบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเหมือนอาทิตย์ยามเช้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าราคาก็ไม่แพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับเช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่หกนะคะคือโอปอลนะคะ โอปอลก็คือที่จะมีสีขาวหรือว่ามีหลากสีอยู่ในเนื้อนะคะ โอปอลเนี่ยมันจะมีแสงโอปอเลสเซนต์อยู่ในเนื้อนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอปอลก็เลยเป็นแหล่งรวมความดีของอัญมณีทั้งหลายค่ะนะคะ เพราะว่าเนื้อโอปอลอาจจะมีสีขาวใสคล้ายๆกับ moonstone นะคะ แต่ว่าจะจะมีเหลือบรุ้งนะคะ เหลือบรุ้งเป็นแสงโอปอเลสเซนต์เนี่ยอยู่ในเนื้อจะมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรต่างๆนะคะ คือรวมคุณสมบัติดีๆของอัญมณีทุกอย่างเอาไว้ในโอปอนั่นเองนะคะ คนโรมันสมัยโบราณนะคะ เรียกโอปอว่าหินเทพเจ้าแห่งความรักค่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าโอปอก็จะมีความงดงามหลากหลายมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ถือว่าโอปอเนี่ยนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งความรักความหวังความปรารถนาแล้วก็กำลังใจที่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คนสมัยต่อๆมาโดยเฉพาะคนสมัยปัจจุบันหนุ่มสาวเนี่ยนะคะ นิยมนำโอปอมาทำเป็นหัวแหวน และก็นำมาทำเป็นเครื่องประดับอื่นๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะ ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานก็คือไข่มุกค่ะนะคะ ไข่มุกเนี่ยนะคะ บางทีเราอาจจะได้ยินมุกเซาซี มุกนั่นมุกนี่ต่างๆเนี่ยนะคะ จริงๆไข่มุกเนี่ยถือว่าเป็นความงาม ความนุ่มนวลอ่อนหวานของผู้หญิง เพราะว่ามันจะดึงความงามจากภายใน ความนุ่มนวลความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงเนี่ยออกมาจากภายใน เพราะฉะนั้นใครที่ ห้าวๆผู้หญิงเนี่ยนะคะ ที่ห้าวๆเนี่ยเขาก็นิยมให้สวมใส่ไข่มุกกันตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้จิตใจเย็นลง แล้วก็ช่วยให้เรามีความนุ่มนวลอ่อนหวานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จริงๆไข่มุกเนี่ยนะคะ ได้รับความนิยมมาเนี่ยยาวนานหลายพันปีแล้วนะคะ คนโรมันแล้วก็คนจีนเนี่ยนะคะ เขามีความเชื่อว่า ไข่มุกเนี่ยเป็นเครื่องบอกยศถาบรรดาศักดิ์มาตั้งแต่โบราณเลยทีเดียวค่ะดังนั้นคนสมัยก่อนใครใส่ไข่มุกก็คือคนชั้นสูงนั่นเองนะคะในสมัยปัจจุบันเนี่ยค่ะหนุ่มสาวอาจจะยังไม่ชอบไข่มุกกันนักนะคะแต่คนในช่วงอายุสักประมาณ เอ่อห้าสิบจนถึงเจ็ดสิบเนี่ยจะนิยมมีเครื่องประดับเป็นไข่มุกเช่นต้องมีแหวนเดี่ยวเป็นไข่มุกสักเม็ดหนึ่งหรือว่าต่างหูสักคู่หนึ่งเอาไว้แบบเอ่อออกงานไปไหนไปมาไหนอะไรเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นเครื่องประดับเอ่อคู่บารมีอีกชิ้นหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะต่อมาอันดับที่แปดนะคะหยกค่ะนะคะหยกที่เอ่อรู้จักกันไปทั่วโลกนี้แหละนะคะบางคนรู้จักหยกจีนหยกญี่ปุ่นนะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าหยกที่มีน้ำดีคุณสมบัติดีที่สุดเนี่ยคือเอ่อหยกจากประเทศพม่านะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าหยกจากไหนก็ตามถ้าเราสามารถเป็นเจ้าของได้นะคะก็แล้วก็ต้องเป็นหยกแท้เนี่ยนะคะถือว่าเอ่อเราคู่ควรมากทีเดียวทีนี้เนี่ยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะนิยมสวมใส่อย่างเช่นแหวนหยกนะคะเพชรมาล้อมนะคะหยกล้อมเพชรเนี่ยนะคะ ถือว่าเสริมทั้งพลังอำนาจและพลังแห่งการน่าเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะผู้หญิงสวมใส่ก็คนในครอบครัวเชื่อมั่นเชื่อถือดีถือว่าเป็นผู้หญิงที่ปกครองคนอื่นได้คนจีนโบราณเขาเลยนิยมให้ผู้หญิงในครอบครัวใส่หยกยิ่งเป็นผู้ใหญ่เบอร์หนึ่งในครอบครัวยิ่งต้องใส่หยกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วความเชื่อของคนจีนเนี่ยก็จะมีเยอะในเรื่องของหยกอยู่แล้วนะคะหยกเนี่ยมีทั้งเจไดและก็เนไฟรต์นะคะอาจารย์เคยเคยทำคลิปไว้ให้แล้วเหมือนกันที่เกี่ยวกับหยกนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าหยกเนี่ยได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะและก็ถือว่าแพงมากด้วยนะคะ และสุดท้ายอันดับที่เก้าค่ะโกเมนหรือว่า garnet นะคะโกเมนหรือ garnet เนี่ยมีชื่อตามภาษาลาตินว่า granatus นะคะ ซึ่งมันแปลว่าเมล็ดพันธุ์เพราะว่าจริงๆแล้วโกเมนเนี่ยมีสีแดงแก่ก่ำนะคะของไทยเนี่ยในนพเก้าก็จะบอกเลยว่าแดงแก่ก่ำโกเมนเอกอะค่ะนะคะมันก็เลยโกเมนก็เลยเหมือนเขาเปรียบเหมือนผลทับทิมนะคะเพราะว่ามันจะมีสีสีแดงแก่ก่ำแบบนั้นเลยเนี่ยจริงๆโกเมนมีหลายสีค่ะมีทั้ง ที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็ราคาสูงเนี่ยจะเป็น แดงอมน้ำตาลนะคะที่ชื่อว่าไพโรบค่ะไพโรบเนี่ย ค่อนข้างจะหายากแล้วก็แพงหน่อยแล้วก็จะมีอัลมันดีนมันจะออกเป็นสีอมม่วงนะคะจริงๆก็มีอมส้มที่ชื่อว่า เอสโซไนท์นะคะเป็น hessonite garnet นะคะจริงๆมีหลายสีมากเลยทีเดียวนะคะจนถึงสีเขียวก็มีแต่ว่าที่เรานิยมกันมากก็คือ สีแดงอมม่วงแดงอมน้ำตาลนี่แหละนะคะโกเมนความแข็งจะ ไม่เท่ากันกับทับทิมนะคะ ทับทิมเนี่ยแข็งสุดเลยคือเก้าโม แต่โกเมนเนี่ย อยู่ที่ หกจุดห้า จนถึง เจ็ดจุดห้า เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยถูกจัดอันดับอยู่เป็นอันดับสุดท้ายของอัญมณีที่คนจะนิยมจริงๆแล้วราคาก็ถูกกว่าเยอะนะคะ ในประเทศไทยก็เคยมีโกเมน แต่ปัจจุบันน่าจะไม่หลงเหลือแล้วมั้งคะนะคะ ซึ่งจริงๆโกเมนก็ส่วนใหญ่ประเทศไทยก็จะนำเข้ามาจากนู่นนะคะ แอฟริกาอะไรเหล่านี้นะคะ แต่ว่าคนไทยมีมีความชำนาญในการที่จะมาขึ้นตัวเรือนเจียระไนแล้วสวยงามนะคะ ดังนั้นถ้า อยากจะเริ่มต้นสวมใส่ อัญมณีพลอยสีต่างๆเนี่ยนะคะ โกเมนก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแรกได้เพราะว่าราคาไม่สูงนักนะคะ อันนี้เป็นเก้าอัญมณีที่คนนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับกันค่ะนะคะ ถ้านอกเหนือจากเพชรแล้วก็เก้าอย่างเหล่านี้ละค่ะ ลองหามาเป็นเจ้าของกันนะคะ ก่อนจากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ